สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายพิยุทธสมศักดิ์และนายจักรพัฒน์พุทธวัฒน์เป็นพิธีกรดำเนินรายการ และมีผู้เข้าร่วมการอภิปรายทั้งห้าท่าน หนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญ สอง ร้อยตำรวจเอก สาม ผู้อำนวยการโรงเรียน สี่ ผู้ริรอง ห้า ตัวแทนนักเรียน และในวันนี้เราจะมาพูดอภิปรายเรื่องยาเสพติดหรือยาบ้า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราจะมาดำเนินรายการณ บัดนี้ อย่างแรกเราควรรู้ว่า ยาบ้าคืออะไร ขอเชิญผู้เชี่ยวชาญ นายปวิชยาพุทธลา ได้กล่าวโอวาทณ บัดนี้ครับ
ยาบ้าคือ สารเสพติดสังเคราะห์ที่มีส่วนผสมสารแอมเฟตามีนและเมแอมเฟตามีน ยาบ้าเป็นสารเสพติดในรูปแบบเม็ดที่มีหลายสี เช่น สีน้ำตาล สีชมพู สีเทา สีเหลือง มีสัญลักษณ์ เอ็ม พี จี ดับเบิลยู วาย อยู่บนเม็ดยาบ้า
ซึ่งเราควรรู้ว่ายาบ้ามันมีเม็ดเป็นยังไง มันจะมีตัว เอ็ม อยู่นะครับ ดังนั้นเราจะมาขอเรียนเชิญร้อยตำรวจเอก ผู้รู้ด้านกฎหมายได้กล่าวโอวาทครับ
ครับ การเสพยานะครับ ผู้ใดมีไว้ในครอบครองเกิน ห้าหมื่น เม็ดหรือถึงถึงหนึ่งแสนเม็ดตามบัญญัติ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ต้องจำคุกตลอดชีวิตหรือปรับหรือเอ่อประหารชีวิต การมีไว้ในครอบครองเกิน ห้า เม็ดขึ้นไป ต้องระวังโทษ สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้ใดเสพยา ต้องจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ การจับกุมในปัจจุบันนะครับ หนึ่ง ระดมกำลังตำรวจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เข้าจับกุมทั่วราชอาณาจักร สอง จับกุมจากผู้เสพจริง สาม นำตำรวจจับกุมตามช่องทางการขนส่งและการนำเข้าครับ
ครับเราก็ควรรู้ว่ากฎหมายมีไว้ยังไงนะครับ ดังนั้นขอเรียนเชิญผู้ริลองได้พูดว่ายาบ้ามีผลอย่างไรครับ ขอเชิญครับ
ครับ ในช่วงวัยรุ่นผมติดเพื่อนมาก และเพื่อนพาผมลองไปลองไปเสพสารเสพติด ผมลองแล้วติดมากครับ แล้วมันมีโทษร้ายแรงทำให้ร่างกายเราเสื่อมเสียไม่แข็งแรงครับ
ถ้าใครยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจะถือว่าผิดกฎหมาย ตำรวจเจอโดนจับนะครับ ต่อไปขอเชิญผู้อำนวยการโรงเรียนมาพูดอภิปรายขอเชิญครับ
ครับ ทางโรงเรียนมีนโยบายการตรวจสอบสารเสพติดอย่างเคร่งครัด เช่น การตรวจสอบกระเป๋านักเรียนเพื่อหาสารเสพติด ถ้าพบสารเสพติดในกระเป๋านักเรียนจะเชิญผู้ปกครอง หรือถ้าเจอนักเรียนในขณะเสพยาในสถานศึกษาครั้งแรกทางโรงเรียนจะทำทัณฑ์บน ครั้งที่สองจะเชิญผู้ปกครอง ครั้งที่สามจะให้ย้ายออก
ครับ ต่อไปขอให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็น
ครับ ผมที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องราวที่ร้ายแรงที่สุด ผมขอให้ตำรวจจัดการเรื่องนี้ด้วยครับ
ขอบคุณครับสำหรับการคิดเห็น จากนักเรียนพูดมาเริ่มมีนักเรียนจำนวนมากที่อายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี ใช้สารเสพติด และอื่นๆภายในโรงเรียน ถือเป็นเรื่องที่ร้ายแรงเลยครับ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วครับว่ายาบ้ามีข้อดีข้อเสียอย่างไร ครับผมขอปิดการอภิปรายไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ครับ จะทำกู
หนึ่งสองหนึ่งสอง
คลิปคลิปตัว
บูมบูมบูม นั่งก้มหน้าเลยปิดหูแล้วหนึ่งสองหยุด
ไก่พร้อมไก่พร้อมเราทำได้
สาม
สวัสดีครับ อยู่กับผมนายพิชิตสมศักดิ์และนายกำพัฒน์ผู้ไทยวัฒน์เป็นพิธีกรดำเนินรายการ และมีผู้เข้าร่วมการอภิปรายทั้งห้าท่านหนึ่งผู้รู้ความจริง <laughs> กูจำไม่ได้อีก
โอ้ยกูแล้วกูแล้วกูไหนวะ
กูจำไม่ได้